ชาวลัคนาสถิตมังกรเนี่ยนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงในเส้นทางใหม่วิธีใหม่เป็นเส้นทางแห่งการเจริญรุ่งเรืองทีเดียวครับ รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการดูดวงประจำเดือนกันยายน 2564 นะครับในเดือนนี้นะครับผมให้นิยามง่ายๆเรียกว่าเป็นเดือนแห่งการพลวัตนะครับจะเกิดการขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงแบบโดมิโนนะครับเป็นต้นไปเลยแล้วเหตุการณ์สำคัญเนี่ยนะครับจะเริ่มต้นในวันที่ 11 กันยายน ใครที่ได้ยินคำว่า 11 กันยายนนะครับคงจะจำกันได้เคยมีเหตุการณ์ระดับโลกเลยนะเครื่องบินบินชนตึกเนี่ยนะครับแต่ในปีนี้นะครับ 2564 เนี่ย จะมีดาวมฤตยูซึ่งเป็นดาวบาปเคราะห์ดวงหนึ่งนะครับที่ส่งผลมีกำลังมากเลยนะครับเรียกว่าจะเกิดการพักองศาเดินถอยหลังเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นเป็นการกระตุ้นนะครับให้เกิดแรงของการพลวัตและจะมีการปรับเปลี่ยนดวงดาวนะครับดวงดาวจะขยับเขยื้อนไป8 ครั้งด้วยกันเลยนะครับแล้วมีหลายลัคนามีผลกระทบต่อ12ลัคนาเลยนะครับบางลัคนานี้ จะเปลี่ยนแปลงชีวิตชนิดที่ว่าน้ำขึ้นต้องรีบตักเลยและจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ไปเลยบางลัคนาเหนื่อยบางลัคนาหนักอย่างนี้นะครับซึ่งผมก็ได้ทำคลิปเอาไว้ให้แล้วนะครับตั้งแต่เดือนสิงหานะครับสิงหามหาอภิวัตรใครยังไม่ได้ดูรีบไปดูในช่อง YouTube ของผมกดที่ playlist แล้วดูนะครับแล้วก็การเตรียมตัว12ลัคนาในช่วง3เดือนสิงหากันยาตุลานี้นะครับมันจะเปลี่ยนแปลงยังไงทั้ง12ลัคนาต้องระวังอะไรต้องเตรียมตัวอะไรต้องไปดูที่ช่อง YouTube ของผมนะครับกด playlist แล้วก็ดูได้เลยในเรื่องของสิงหากันยาตุลา12ลัคนาต้องเตรียมตัวอย่างไรนะครับดวงในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับ ผมอยากจะแนะนำนะครับให้แฟนๆรายการนะครับที่ได้ติดตามช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเนี่ยนะครับได้รู้จักกับครูของผมนะครับครูของผมก็คือบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับเรียกว่าท่านเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญานะครับได้ปฏิสัมภิทาญาณและสำเร็จวิชา3นะครับ ท่านเป็นพระสงฆ์ในคณะพระธรรมทูตนะครับที่เดินทางมาจากประเทศอินเดียสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับโดยที่ท่านได้เดินทางมานะครับเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิทำให้พวกเราเนี่ยนะครับได้รู้จักพระพุทธศาสนาแล้วก็เคารพศรัทธานะครับเรียกว่าเข้าใจพระพุทธศาสนาจนถึงทุกวันนี้นะครับและมีเรื่องเล่ามากมายจากเกจิอาจารย์นะครับระดับพระวิปัสสนาจารย์ระดับครูกรรมฐานหรือฆราวาสนะครับผู้ทรงธรรมต่างๆนะครับที่เคยได้พบกับบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดร ทุกท่านล้วนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหลวงปู่เทพโลกอุดร ท่านไปมาไร้ร่องรอยนะครับแปลงกายได้หลากหลายรูปแบบและมาแสดงปาฏิหาริย์ต่างๆให้กับผู้คนได้มากมายเพื่อมาโปรดทุกคนนะครับใครที่มีความทุกข์ใจใครที่มีเรื่องร้อนใจต่างๆนะครับถ้าหากได้สักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรแล้วเนี่ยนะครับ ทุกท่านสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองดีขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยครับลัคนาสถิตมังกรกันยายน 2564 นะครับชาวลัคนาสถิตมังกรเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวพระเสาร์นะครับดาวพระเสาร์เนี่ยเดินถอยหลังมานานเรียกว่าพักองศามาหลายเดือนนะครับแต่มีข่าวดีครับในเดือนกันยายนนี้นะครับปลายเดือน ดาวพระเสาร์นี้จะเริ่มเดินหน้านะและเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนตนเองด้วยฉะนั้นชาวลัคนาสถิตมังกรนะครับในเดือนกันยายนนี้จะสำเร็จสมปรารถนานะมีดาวพระพฤหัสย้ายราศีเข้ามาด้วยมีดาวพระเกตมากระตุ้นเล็งดวงชะตาด้วยนะครับ ชาวลัคนาสถิตมังกรเนี่ย ไม่ว่าคิดการสิ่งใดจะสำเร็จสมปรารถนาได้ทุกประการนะครับมีผู้ใหญ่เมตตามีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนและเป็นวิถีชีวิตใหม่นะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงในเส้นทางใหม่วิถีใหม่เป็นเส้นทางแห่งการเจริญรุ่งเรืองทีเดียวครับตอนที่เราจะไปดูใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับอย่าลืมกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วและกดกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปอะไรนะท่านจะได้รับชมทันทีและถ้าถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ การเงินชาวลัคนาสถิตมังกรนะครับในเดือนนี้จะมีความสำเร็จสมปรารถนานะครับใครที่มีลูกหนี้ลูกหนี้จะคืนเงิน ใครที่ต้องการโชคลาภท่านมีโอกาสเสี่ยงโชคตลอดทั้งเดือนมีความสำเร็จใครรอเงินอยู่เงินคอมมิชชั่นเงินค้างจ่ายเงินตกเบิกเงินอะไรก็แล้วแต่นะครับมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนานะครับการเงินจะไหลมาทุกทิศทุกทางนะครับอยากให้ชาวลัคนาสถิตมังกรเนี่ยตั้งจิตน้อมในบุญให้ดีหมั่นสร้างบุญสร้างบารมีแล้วจะสำเร็จสมปรารถนาทุกประการครับ การลงทุนนะครับชาวลัคนาสถิตมังกรเนี่ยนะครับในเดือนนี้สามารถลงทุนได้ทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะครับให้อาศัยความรู้จากผู้รู้นะครับให้ผู้แนะนำนะครับเราเข้าซื้อจากคำแนะนำของผู้รู้อย่างนี้นะครับจะทำให้มีความสำเร็จได้โดยง่ายนะครับกลุ่มการลงทุนนะครับให้เน้นกลุ่มเทคโนโลยีการสื่อสารอุปกรณ์การแพทย์และอสังหาริมทรัพย์นะครับจะช่วยให้ประสบความสำเร็จนะครับคริปโตเคอเรนซีนะครับสกุลเงินดิจิทัลต่างๆใครที่อยากจะลงทุนในกลุ่มนี้นะครับสามารถเลือกลงทุนทั้งระยะสั้นและระยะยาวเช่นกันนะครับให้มุ่งเน้นสกุลเงินเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับจะทำกำไรได้มากครับ ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับใครที่มีปัญหาทุกข์ใจเดือดร้อนใจไม่สบายใจไปหลายที่แล้วยังแก้ไม่ได้มาดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับติดต่อได้ที่ 0863366390 หรือ LINE @opendao การงานนะครับการงานมีความโดดเด่นมากนะครับในเดือนนี้มีความสำเร็จความสมปรารถนาดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนการงานนะครับมาเป็นเกษตราธิบดีจะมีความหนักแน่นมั่นคงปัญหาคลี่คลายสิ่งที่รอคอยก็จะสำเร็จสมปรารถนานะครับมีโอกาสใหม่ๆในการงานโดยเฉพาะท่านที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับในเดือนนี้ให้ออกสินค้าใหม่วิธีการใหม่ช่องทางใหม่ดำเนินการอะไรใหม่ๆนะครับมันจะช่วยส่งเสริมให้ดวงชะตาในเรื่องการงานเนี่ยดีและมีคุณภาพนะครับส่วนใครที่เป็นลูกจ้างประจำนะครับให้มุ่งเน้นการสื่อสารการพูดการนำเสนอนะครับไม่ใช่ว่าเรามีของดีแต่เราไม่พูดไม่บอกออกไปมัวแต่อายมัวแต่ไม่กล้านะครับมันจะทำให้การงานของเราเนี่ยมันไม่ดีแต่ถ้าเรารู้จักนำเสนอรู้จักแสดงผลงานรู้จักเตรียมในการนำเสนออย่างนี้นะครับจะเกื้อกูลดวงชะตาได้ดีมากนะครับ ความรักนะครับคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยนะครับจะมีความรักใคร่เกื้อกูลกันดีนะครับช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับส่วนใครที่ไม่มีคู่เนี่ยนะครับในเดือนนี้ท่านมีโอกาสพบรักคนที่ถูกใจนะครับพบจากเกิดการทำงานร่วมกันการติดต่อสื่อสารร่วมกันนะครับทำให้ชีวิตรักดีขึ้นนะครับ
พิธีจุดเทียนพิชัยมงคล มหาโภคทรัพย์ สวดมนต์คาถาเสริมบารมี เสริมสง่าราศี ปัดเคราะห์ต่อชะตา ในมหาฤกษ์มงคลประจำเดือน ส่งกำลังหนุนดวงชะตาเปลี่ยนชีวิต ให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการ รับจำนวนจำกัด สนใจติดต่อ Line @opendao หรือติดต่อที่เบอร์ 086 336 6390
สุขภาพนะครับช่วงต้นเดือนเนี่ยนะครับอาจจะมีปวดหัวบ้างมีความกังวลมีความเครียดนะครับแต่ที่เหลือก็คือไม่มีอะไรนะครับแข็งแรงดีแล้วก็เวลาทำงานก็อย่าโหมมากนะครับพักผ่อนบ้างนะครับพักผ่อนให้เพียงพอรักษาสุขภาพ ปรับดวงเสริมชะตานะครับชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยผมแนะนำให้ในเดือนนี้นะครับหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิและอุทิศบุญ358นะครับถึงครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอบารมีครูบาอาจารย์ประสิทธิเกื้อกูลดวงชะตานะครับแล้วอุทิศบุญ358เนี่ยนะครับใครไม่เข้าใจว่าอุทิศบุญ358เป็นยังไงนะครับไปดูในช่อง YouTube ของผมกด playlist นะครับเลือก playlist ธรรมะธรรมนิมิตดู EP ที่8นะครับแล้วก็ฝึกฝนปฏิบัติแล้วทำดูนะครับมันจะส่งเสริมดวงชะตาได้ดีมากนะครับ เลขมงคลนะครับผมเตรียมไว้ให้ใช้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะนำไปเสี่ยงโชคผมก็แนะนำให้ไปดูรายการสำหรับการเสี่ยงโชคในช่อง YouTube ของผมนะครับเรียกว่าผมเตรียมไว้ให้เฉพาะด้านเลยนะครับมีรายการวิเคราะห์ดวงดาววงล้อเสี่ยงทายโชคใหญ่เงินทับตัวและเปิดเลขฝันให้โชคท่านนำเลขตรงนี้ไป mix and match กันแล้วก็ไปลองเสี่ยงโชคได้ ตัวเลขนะครับ6 4 8 9 7 ครบถ้วนสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับดวงประจำเดือนกันยายน 2564 ทุกลัคนานะครับใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเขียนคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจนะครับในเดือนสิงหากันยาตุลานี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องดวงดาวกันมากนะครับผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้วว่าสิงหากันยาตุลาทุกลัคนา 12 ลัคนาเลยจะปรับตัวอย่างไรนะครับต้องระวังอะไรอย่าลืมไปชมคลิปในช่อง YouTube ของผมนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมขออาราธนา บารมีหลวงปู่เทพโลกุดรพระอุตรมหาเถระนะครับได้แผ่เมตตาให้ทุกท่านนะครับที่ได้ชมรายการของผมมีสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ